โอเคผมก็สวัสดีนะครับ ผมก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับ เราจะมาจับเทพนะครับที่หลุดมาในเขตจับกันอีก ไอ ดี หนึ่งนะฮะเดี๋ยวเป็นไงตามได้ในคลิปนี้ครับ ก่อนจะเริ่มก็ฝากไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันครับ แล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมผ่านส่วนของ playlist Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับ อีกช่องทางหนึ่งการกด Super Thanks คุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดช่องกันนะครับผมอ่ะผมอยู่เซิร์ฟสิบสองนะครับเป็น ไอ ดี ที่ผมเล่นครั้งแต่ครั้งแรกเมื่อเจ็ดปีที่แล้วนะ ไอ ดี นี้ก็เน้นเอาไว้รีวิวนะโอเค รอบเช้านี่คือโคตรเกลือนะครับผมบอกเลยว่า เป็นเทพหลุดที่รอบนี้ผมไม่ได้เลยเลยนะอ่ะ ไอ ดี นี้มีหนึ่งร้อยสามสิบใบเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้ตัวอะไรนะฮะซึ่งโปเกมอนอ่ะผมมีเกือบหมดแล้วนะฮะอ่ะโอเค ก็มีตัวอะไรบ้างอ่ะทาราคิออนริซิออนโคบาเลออนใช่ไหมมิวทูเกราะฮีทรานแล้วก็ไอแมวสีดำสีขาวใช่ไหมแล้วก็มาเกน่าจิตวิญญาณแล้วก็คาร์ดิโอมั้งถ้าจำไม่ผิดนะประมาณเก้าตัวนะครับผมก็น้องๆหลายๆคนนี่คือแบบโอ้โหคิงผมจัดเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาลองลองเล่นกันดูเลยแล้วกันนะครับผมมาเอ้ยมาสักรอบหนึ่งก็หนึ่งร้อยสามสิบใบสักสี่วันวันละสามสิบห้าใบแล้วกัน คืออ่ะกดไปเรื่อยแล้วกันคือมันเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือว่าถ้าเกิดว่าสามสิบใบไม่ได้นี่คือผมก็หยุดแล้วอ่ะเพราะว่าบางคนอ่ะกดสองร้อยกว่าใบไม่ได้ก็มีนะเพราะว่าคือทำไมไม่ได้ก็คือมันก็ไม่เจอเลยนะรีไงมันก็ไม่เจอนะแต่บางคนนี่คือใบเดียวก็เจอก็มีมีน้องคนนึงคอมเมนต์มาบอกว่าใบเดียวเจอมิวทูเกราะโอ้โหโชคดีเลยนะฮะอ่ะเราดูกันอันนี้กดในสภาพอากาศด้วยนะฮะจะมีลาติออสลาติอาร์ตซึ่ง ไอ ดี นี้นะผมไม่มีลาติอาร์ตนะถ้าจำไม่ผิดนะเล่นมาเจ็ดปีไม่มีลาติอาร์ต <laughs> เออโอเคก็ถือโอกาสรอบนี้ถ้าเกิดเจอก็จะจับมันแหละนะฮะอ่ะก็สามสิบห้าใบแล้วกันยืนพื้นเลยถ้าถ้าเกินสามสิบใบแล้วมันไม่ออกอ่ะผมว่ามันไม่มาแหละนะครับในในในรอบของผมนะอืมผมอาจจะต้องรอวันอื่นหรือช่วงเวลาอื่นแทนอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะผมจะลองมาจับตอนช่วงเวลาที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสภาพอากาศแล้วกันจับจับเวลาแดดออกแม่งนี่แหละนะฮะเดี๋ยวดูก่อนนะครับคือรู้แต่ว่าวันแรกเนี่ยเซิร์ฟเจ็ดแปดเก้านี่คือเกลือมากอ่ะสามสิบห้าใบผมว่าโอ้โหแบบว่าอุตส่าห์เก็บบัตรมาได้ตั้งร้อยนึงว่าจะมาพลิกชีวิต ไอ ดี สักหน่อย <laughs> หาคนมาช่วยลูเกียสักหน่อย ไอ ดี เนี้ยนะครับผมไม่ผมไม่มีตัวแมวสองตัวแล้วก็มาเกน่าจิตวิญญาณที่เหลือมีหมดแล้วนะฮะโอ้ไม่ได้เลยว่ะสิบใบผ่านไปแล้วนะ ไอ้เจ้าแมวสองตัวมันเป็นแมวที่ไว้แมวเติมไงแมวขาวแมวดำอะ ร่างมืดร่างกลางวันร่างตัวผู้ตัวเมียนะ แล้วก็มาเกน่าจิตวิญญาณผมไม่มีมีแค่มาเกน่าธรรมดา อ่ะถ้าได้ก็ดีนะครับ ส่วนมิทูเกราะเนี่ยเป็นตัวที่ทุกคนอยากจะได้กันเยอะนะครับ มิทูเกราะมันก็มาในกิจกรรมปริหารด้วยนะอืมแต่ว่ามันใช้เศษชิปตั้ง ห้าพัน ถ้าเกิดใครไม่มีเนี่ยก็มาลุ้นตรงนี้ได้นะครับ อืมโอเค มาเกน่าจิตวิญญาณก็แลกในปริหารเหมือนกัน ห้าพัน เศษชิปเหมือนกัน ฮีทรานเนี่ยใช้สุ่มกาชา ตัวอื่นๆนะเป็นสุ่มกาชาแล้วก็จะไอแมวตัวผู้ตัวเมียเนี่ยจะเป็นเติมเงินนะครับผม เพราะฉะนั้นจะมีอยู่แค่สี่ตัวนะครับ โอ้ไม่ได้เลยว่ะ มีมาเกน่าจิตวิญญาณมีทูเกราะแล้วก็เจ้าแมวอีกสองตัวสี่ในเก้าตัวเนี้ยเป็นตัวที่ อ่าต้องเติมเงินกับเศษชิป ห้าพัน เท่านั้นที่เหลือหาจับในเขตจับเอ้ยหาจับในสภาพอากาศได้เอ้ยสุ่มกาชาได้นะครับ ไม่ได้เลยนะอะไรวะเนี่ย แม่งเกลือจัดเลยผมกดไปตั้ง สิบห้าใบแล้วนะไม่ออกเลยวะ อ่ะเดี๋ยวตีบอสก่อน <laughs> ลืม มันมาช่วงบอสโลกโผล่พอดีคือ step ของผมอะผมไม่ได้ซีเรียสมากนะครับผมแค่เข้าไปตีเนี่ยอย่างเซิร์ฟผมเนี่ยผมเข้าไปตีครั้งเดียวผมก็ติดหนึ่งในสิบละก็ได้เศษวันหกเจ็ดอันก็โอเคเก็บเก็บไว้นะฮะ ตอนนี้เศษชิ้นทั่วไปผมก็สะสมได้จะ สี่พัน ละ ไอ ดี นี้นะ เดี๋ยว สักเดือนหน้าแล้วกันเดี๋ยว จะทำคอนเทนต์เซิร์ฟสิบสองบ้างมีน้องๆอยากเห็น โปเกมอนใน ไอ ดี นะครับ คือมันก็มีแหละแต่มันไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับผมไม่ค่อยได้เล่นนะ ไอ ดี เนี้ยหยุดเล่นไปประมาณสามปีไม่ได้เล่นต่อนะครับ ตอนที่เปิดช่องทำ YouTube แล้วเล่น Pokesaga นะครับไม่ได้เล่น ไอ ดี นี้ผมสมัครใหม่ไงอืม อ่ะโอเค เฮ้ยเอาดีเหอะแบบขนาด ลาติออสลาติอาร์ตยังไม่มาเลยคิดดูแล้วกัน โอเคสิบเก้าใบผ่านไปนะฮะ หมดไปแล้วยี่สิบใบครับโอ้โห คือมีแต่ความเกลือบอกแค่นี้เลย แม่งเจอแต่ไอ้ผีอ่ะไอ้ผีร่างร่างสองของมูมะนะ อะไรวะ โอ้โห อย่าบอกนะว่าวันนี้ผมเกลือแม่งสอง ไอ ดี เลย คืออย่างน้อยแม่งต้องมี ไอ ดี หนึ่งโห ก็มีน้องๆมา ยืมมือผมกดด้วยนะ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวลาติเอ้ยนี่ลาติออสนี่นะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะผมมีแดงหรือมีฟ้าไปขอดูก่อน ไปที่มังกร ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะมีอยู่นะ อ๋อมีแล้วซ้ำนะครับผมอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวจะจับไปเอาไปวิจัยเล่นแล้วกัน ไหนๆก็เข้ามาแล้วไม่จับก็ยังไงอยู่ออโต้ไม่ไม่ค่อยได้อ่ะฮะจับไปนะครับไหนๆก็ออกมาแล้วนะครับ ไม่ใช่ตัวที่อยากได้เลย คือในบรรดาโปเกมอนเทพเก้าตัวที่หลุดมาในเขตจับเนี่ยผมเอ้ยนี่ไงผมต้องการมากิน่าจิตวิญญาณตัวเดียวนะที่เหลือผมไม่ได้ต้องการ อ่ะลองจับจับแล้วเล่นดูแล้วกัน โคตรเกลือเลยนะครับ โอ้ย เรียกอุปกรณ์จับโปเกมอนผมมีเป็นพันเลย แต่บัตรจับมีมันนิดเดียว เอ้ย อ้าว หนีไปเลย <laughs> โอ้ย เวน อะไรวะเนี่ย แม้แต่ลาติออสก็หนีเรานะครับ แล้วเทพอีกเก้าตัว มันจะอยู่หรอนะฮะ อ่ะ จับไปนะครับ ผมขอแค่สามสิบห้าใบเท่านั้น อีกประมาณสิบใบสุดท้ายครับ ไม่ได้ก็คือไม่ได้เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เริ่มกันใหม่แล้วกัน ก็คือโคตรเกลือเลยครับ อ่ะ โอเค คืออะไรก็ได้แล้วคราวนี้อะไรก็ได้แล้ว ไม่ ไม่ได้สนมากิน่าจิตวิญญาณแล้ว อะไรก็ได้นะครับ ที่แม่งอยู่ในเก้าตัวออกมาเถอะนะครับผม ออกมาให้จับเล่นหน่อยปะ ดูดิ แม่งจะออกมาห้าตัวเพื่ออะไรวะ ในเมื่อมันบล็อกเต็มตั้งหกตัว เริ่มหัวร้อนแล้ว เริ่มหัวร้อน <laughs> เอามา อ่ะ ห้าใบสุดท้ายเว้ย คือถ้ามันไม่ได้ก็คือไม่ได้จริงๆนะ กดให้ตายแม่งก็ไม่ได้ โอ้โห อย่างเกลือบอกแค่นี้เลย โอ้โห ปกติมันต้องได้ติดไม้ติดมือบ้างดิวะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าวันนี้ไม่ได้อย่างวันที่สอง สาม สี่ มันมีสี่วันนะ มีน้องๆถามมามากี่วันก็คือมาสี่วันนะ ผมอ่านกิจกรรมให้ฟังไปแล้วรอบนึง แต่อย่าบอกย้ำๆไปแหละ มีสี่วันหมดวันจันทร์นะ จริงๆมันหมดคืน คืนวันอังคารตีสี่ห้าสิบนะ ผมเคยมานั่งจับโปเกมอนตอนเที่ยงคืนก่อนหมดเวลาด้วย ก็มี เฮ้ย นี่ไง เฮ้ย ตัวนี้ไม่มี โอ้ใบใบสุดท้ายพอดีเลย อ่า จับแม่งมาเลยแล้วกัน ไหนๆก็มาแล้ว โอเคครับ ลาติอาส เฮ้ย ไงมาแล้ว อ้าว โอเค เดินไปหาใหม่ก็ได้ เฮ้ย นี่ไง ลาติอาส มาแล้ว เอ้ย นี่ไง เจอแล้ว จับเลยครับ รออะไรอ่ะ ชืบ เขาเรียกว่าสวมรอย โดนครับ จับเลย จับเลย ได้ไหมเนี่ย ขยับไมค์แป๊บนึง โอ้โห ดื้อแท้หนอ อ่ะ ออกมาหน่อยเว้ย โอ้โห เฮ้ย ปัก อืม โอ้โห อีกทีนึง ปัก บินโช บินโช อ่ะ เรียบร้อยนะครับผม ได้มาแล้ว ปลอบใจหนึ่งตัว ใบสุดท้ายพอดีนะฮะ มันก็เป็นลาติอาส อ่ะ ถือว่ายังไม่มีแล้วกันก็เอามาเก็บไว้ใน ไอ ดี อ่ะ พรุ่งนี้ว่ากันใหม่เว้ย บัตรยังพอเหลือตั้ง อีกจับให้หลายวัน โอเค ผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้ครับ ก็ถ้าชอบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็กระดิ่งมาแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ เกลือ